อันต่อไปคือเรื่องของ Profile Summary
อ่าหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
นะครับ Career Objective
ครับ
นะครับ หลายคนเรียกไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดผิดพลาดที่พบบ่อยมาก ๆ เลย ตอนที่พี่หนุ่มพี่นอเนี่ยตรวจ
อืม
resume ให้เพื่อนๆนะครับ
ครับ
เวลาเขียน Career Objective เวลาเขียน
อืม
Profile Summary อะไรสำคัญที่สุดพี่นอ
จริงๆเนี่ยสำคัญก็คือต้องการเขียน Profile Summary เนี่ยคือเป็นการสรุปนะครับข้อดีจุดเด่นทุกอย่างของเรา
อืม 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 ครับ
นะครับเพื่อ Present เนาะให้กับทาง
ครับ
เอช อาร์ ให้กับทางบริษัทคนจ้างเนี่ยเห็นว่าเราเหมาะกับงานนี้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
จุดเด่นทุกอย่างนะครับไม่ว่าเป็นประสบการณ์หรือว่า
ครับ
skill ต่างๆเนี่ยมันต้องสรุปแล้วก็ match กับตัว requirement ของงานให้ได้
ถูกต้อง ต้องย้ำนะครับ จุดเด่นนะครับ เพราะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมาอย่างนี้เลยพี่หนอครับ
ครับ
เอ่อ ชื่ออะไร
อืม
อายุเท่าไหร่นะครับ
อืม
แบบนี้ไม่ใช่ Profile Summary
ไม่ใช่อืม
อืม Profile Summary อย่างที่พี่นอบอก สมมุตินะ เอาให้เพื่อนๆเห็นภาพ ถ้าเพื่อนๆเป็นเด็กจบใหม่
ครับ
ละกัน เพื่อนๆกำลังสมัครงานที่เป็นเขาเรียกเป็นวิศวกรเครื่องกลละกันเนาะ
ครับอืม
แล้วเราเนี่ยจบในแง่ของ Mechanical Engineering มาด้วยนะครับ
ครับ
Profile Summary หรือ Career Objective เนี่ย มันต้องเป็นยังไงพี่หนอ
อืมก็ต้องเขียนสรุปไว้เลยนะว่าเราเป็น
อืม
graduated ในอ่า medical in mechanical engineering นะครับแล้วก็
อ่า ครับ
match กับงาน ตรงตำแหน่งที่สมัครนี้ยังไง
ถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู
ให้ดูนะครับ
นะครับ
รวมถึงในแง่ของถ้าเพื่อนๆ เขาเรียกว่าไปฝึกงาน
อืม
ในบริษัทที่ใช้ skill ในแง่ของวิศวกรรมเครื่องกลด้วยนะครับแบบนี้ยิ่งเป็นจุดเด่น
อืม
เรายิ่งต้องเขียนอยู่บน Profile Summary เลยนะครับแล้วถ้าองค์กรที่เพื่อนๆไปสมัครสมมตินะครับเขา
ใช่ ครับ
require คนที่ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ดี
อืม
แล้วเกิดเพื่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าไปสอบ TOEIC มาแล้ว
ครับ
แบบ เจ็ดร้อย เลยพี่นอ
อืม
แบบเนี้ยใส่ไปเลยใน Career Summary ของเรา Objective ของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยมีเขาเรียกว่า Fluent Command of English
อ่า
แล้ววงเล็บไปเลยว่า TOEIC เรา เจ็ดร้อย ตั้งแต่ข้างบนเลยพี่นอนะครับ
อ่าใช่เลย
จะทำให้ผู้อ่าน โอ้โห มันตรงมาตั้งแต่ข้างบนแล้วพี่นอ
ใช่ใช่เลยครับแล้วสำหรับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ทำงานมานานๆนะ
ครับ
ยิ่งต้องเขาเรียกว่าเอ่อเน้นย้ำเลยว่าประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาเนี่ยสิบ
อ่าครับ
สิบห้าปี experience ของเราเนี่ยมันตรงกับเขาเรียกว่างานที่เราสมัครไปยังไงหรือว่ามี skill พิเศษ
ครับ อ่า
technical skill ที่มันตรงยังไงบ้างนะครับการเขียน
ครับ
profile summary ไม่ได้แค่บอกตัวตนของเราเฉยๆมันเป็นการ sell ทำ sales pitch อย่างหนึ่งนะครับให้
ถูกต้อง
เอช อาร์ หรือว่าทาง Line Manager ที่อ่าน ซี วี เนี่ยสนใจอยากเรียกเราเข้าไปคุยเลยพี่หนุ่ม
ถูกต้อง
ครับแล้วก็เพื่อนๆที่อยากเห็นนะว่าตัวอย่างหน้าตาของ Profile Summary หรือ Career Objective เนี่ยเป็นยังไงนะครับพี่หนุ่มพี่นอใส่ไว้ให้ใน
อ่า
description นะครับของที่ช่องนี้เรียบร้อยนะครับ
ครับ ถูกต้องแล้วคนไหนถ้าเขียนแล้วนะครับ อยากให้พี่หนุ่มพี่นอช่วยเช็ค
อืม
ก็ทำได้เหมือนเดิมส่งอีเมลมาให้พี่หนุ่มพี่นอช่วยดูให้นะครับ Profile Summary จบแล้ว
อืม
Career Objective จบแล้วนะครับ
อืม
ต่อไปก็คือในแง่ของ Education อ่า
อ่าการศึกษานะครับ
นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆว่าอันเนี้ยก็มีคนทำผิด
ครับ
ทั้งทั้งที่มันไม่น่าจะผิดนะพี่หนอนะครับ
<laughs>
แต่ก็มีคนสงสัย
ครับ
ว่า เอ๊ะ เราควรต้องเอา Master Degree Bachelor Degree ขึ้นก่อน แล้วค่อย University ไหม หรือจะเอายูชื่อ
อืม
University ขึ้นก่อน แล้วก็ Master Degree นะครับ
ครับ
อะไรผิดอะไรถูกนะครับ ที่หนุ่มบอกงี้ว่าอะไรขึ้นก่อนอ่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ
อืม
ทำได้ทั้งคู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราต้องบอกเลยก็คือว่านะครับ เราจบปีการศึกษาเมื่อไหร่พี่หนอ
อ่าใช่อย่าลืมเลยนะครับว่าบางคนเนี่ยใส่มาเลยว่าจบปริญญาตรีจบปริญญาโทแต่ไม่ยอมใส่ว่าจบมาเมื่อไหร่ปีไหนเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องโทรกลับไปถามอยู่แล้วเพราะเขาอยากรู้ว่าจบมานานแค่ไหนหรือยังพี่หนุ่มครับ
อ่า อืม ถูกต้องนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ โดยเฉพาะน้องจบใหม่นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเราเกรดดีนะครับ
อืม
เราเป็นคนเด็กเกียรตินิยมที่เราไม่ใช่เนาะ
อืม
นะครับ
<laughs>
เราใส่ไปเลยว่าเราเกรดเฉลี่ยเราเท่านี้นะครับสามจุดเยอะๆเลยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เกียรตินิยมด้วยนะครับ
อืม
ส่วนถ้าเพื่อนๆที่จบใหม่น้องๆที่จบใหม่นะครับแต่เกรดเราอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ
อืม ครับ
เราก็ใส่ไปได้พี่หนอเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเด็กจบใหม่เนี่ยเขาต้องถามอยู่แล้วเรื่องเกรดนะครับ
อืม ครับ
ส่วนเพื่อนๆที่ทำงานมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องเกรดเนี่ยมีความจำเป็นน้อยละ
อืม
นะครับ ทำงานสักสองปีสามปีเกรดเริ่มไม่มีผลพี่นอจะไม่ใส่ก็ได้นะครับเพื่อน
ครับ อ่าใช่และส่วนหนึ่งของเพื่อนๆที่จบปริญญาตรีปริญญาโทมาเนี่ยบางคนก็ใส่
ๆอ่า
detail มาสั้นๆว่าตัวเขาเรียกว่าที่ตัวงาน thesis หรือตัวงานที่เราทำเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้ใส่ไม่ได้แต่บางคนเนี่ยถ้าใส่แบบรายละเอียดเยอะมากนะมามาครึ่งหน้าเนี่ยบางที
ครับ ครับ อ่า เยอะมากใช่ไหมเออจริงๆ
บางทีอันนี้เยอะเกินไป
ถูกต้องนะครับอ่า
นะครับแล้วบางคนเนี่ยใส่มาให้ละเอียดมากเลยพี่นอเรื่องประวัติการศึกษาใส่มาให้ตั้งแต่มัธยมประถมอนุบาลเลยพี่หนุ่ม
อืม อืม <laughs> โอ้จำแม่นมากเลยเออ
<laughs> แม่นมากนะครับอันนี้เยอะเยอะมากเยอะเกินไปคือถ้าใส่ให้เหมาะสมเอาปกติปกตินะ
นะครับ ครับ
ปริญญาตรีปริญญาโทก็พอ
ถูกต้อง
นะครับแต่บางคนโอเคอาจจะจบเรียนมัธยมชื่อดังนะคือบางทีเขาอยากใส่มาเพราะบางทีเนี่ยเขาเรียกว่ามันแบบมันมี connection อะ
เผื่อมีคนรู้จัก
เผื่อมีคนรู้จักนะครับเผื่อทาง
อ่าใช่
ไลน์ Manager เผื่อทาง เอช อาร์ เอารุ่นพี่รุ่นน้องกัน
อ่า
อันนี้ก็ใส่มาก็เป็นประโยชน์ครับ
ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่า education เนี่ยอะไรขึ้นก่อนก็ได้ จะเป็นดีกรีขึ้นก่อน จะเป็นชื่อมหาลัยขึ้นก่อนก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าต้องไม่ลืมเรื่องของว่าจบการศึกษาเมื่อไหร่
ครับ
นะครับ แล้วก็ในแง่ของการศึกษานะพี่นอจบแล้วนะครับ
อืม
เรามาต่อเรื่องของ work experience นะครับ
อืม
ต้องบอกเพื่อนๆว่า work experience เนี่ย detail เยอะมาก
ครับ
นะครับ พี่หนุ่มพี่นอขออนุญาตทำใน episode ต่อไปเพราะว่าจะมาสอนเพื่อนๆเขียน
อ่า
work experience อย่างละเอียดเลยนะครับเตรียมปากกา
ครับ
เตรียมกระดาษ เตรียมกาแฟไว้เลย
อ่าเตรียมตัวไว้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเร็วๆนี้เดี๋ยวพี่หนุ่มพี่นอรีบทำให้นะครับ